โอ้ย จะทำให้มันเหนื่อยทำไมเนี่ย โอเค วันนี้เราจะมาสุ่ม ดู วันนี้เราอยู่ในเกมใหม่อะวันนี้เรา อยู่ในเกม หมุนวงล้อนะ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยคือ วันนี้คือ เราจะมาสุ่มกันว่าเราจะได้ดูช่องไหนนะ อันดับแรก ก็คือพัดลม ทุย โอเค มา เราเล่นมินิเกมกันก่อนเลยดีกว่า มินิเกม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยอีกนิดเดียวเองอะ เคียวใหม่หรือ โอ้โห โอ้โห ปุ่มข้ามโฆษณาโคตรเล็ก อะตอนนี้ผมก็ปิดเน็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแบตจะหมดด้วย <laughs> เหลือ11แต่ทำไมโฆษณายังขึ้นมาอยู่เนี่ย <laughs> เหลือ 10% โอ้โห ไม่ได้แน่นอน โอเคเรามาเปลี่ยนใจกันดีกว่าว่าเราจะเปลี่ยนใจได้กี่ครั้ง มา โอ้โหเสียงเป็นแบบแก้วซะด้วย ได้เลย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  เปลี่ยนใจได้กี่ครั้ง กี่ครั้ง8 ครั้ง โอ้8 ครั้งก็ถึงว่าโอเคอยู่นะ โอ้โห เสียงแบบ โอเคต่อมาเราจะได้ดูคลิปสั้นหรือคลิปยาว ขอไหนก็ได้ ขอคลิปสั้นหรือคลิปยาวก็ได้นะ เฮ้ยคลิปสั้นนะ โอเคคลิปสั้นเราจะดูหลายๆคลิปหน่อยนะ โอเคต่อมาจะได้ดูช่องไหน เมื่อกี้เปลี่ยนใจได้กี่ครั้งเนี่ย8 ครั้งหรือเปล่า น่าจะ8 ครั้งนะโอเค แต่มาหมุนกันเลยดีกว่า เออ ชีวิตสดใส easy boy ไม่เอา โอเคเรามาอู้ <laughs> โอเค เปลี่ยนใจเหลือ6 ครั้งแล้ว เอ้ยเหลือ7 ครั้งแล้ว โอ้โห เลือกช่องไม่ได้ ไม่เอาชีวิตสดใส ชีวิตไม่สดใสหรอกตอนเนี้ย <coughs> โอ้ no โอ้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  Thanks for watching แมว เดี๋ยวดู เปลี่ยนใจเหลือกี่ครั้งนะ6 ครั้งใช่ไหมโอเค โอ้ เฮ้ย โอเค TSW <laughs> ไม่รู้ว่าจะอ่านยังไงเหมือนกัน โอเค ลืมเปิดเน็ต <laughs> เอ้ย ลืมเปิดเน็ต อะไรเนี่ย โอ๊ยบัง TSWWW ค้นหา โอ้โห ว่าแต่ดูเป็นชั่วโมงก็ไม่ไหวนะ ลืมไปว่าเราต้องดูคลิปสั้นนี่หว่า โอเค
เมืองคือที่ที่ผู้คนจะปลอดภัยจากสัตว์ดุร้ายและความอันตรายจากธรรมชาติ แต่ผมยังไม่มีเมืองในโลก Minecraft ของผมเลยครับ ผมก็เลยเอาเวลากว่า 40 ชั่วโมงในชีวิตผมไปสร้างเมืองใน Minecraft แต่มันก็ไม่ใช่เมืองธรรมดา เพราะเมืองนี้ทำมาจากแร่ครับ และคลิปเต็มก็อยู่ในช่อง YouTube ของผมนะครับ
โอ้
เมืองคือที่ที่ผู้บล็อก barrier บล็อกนี้จะเป็นบล็อกล่องหนที่สามารถได้จากการใช้คำสั่งเท่านั้น
บล็อก barrier
ปกติบล็อกบล็อกนี้จะไม่แสดง texture แต่ถ้าผู้เล่นอยู่ในโหมด
ใช้คำสั่ง
Creative แล้วถือบล็อก barrier อยู่ มันก็จะแสดง texture ของมัน บล็อก barrier จะเป็นบล็อกที่แข็งแรงมากๆ
โอ้ โอ้
และไม่สามารถถูกทำลายได้จากแรงระเบิดของอะไรก็ตาม
โอ้โห
แม้แต่ Ender Dragon หรือ Wither ที่เป็นบอสของ Minecraft ก็ไม่สามารถทำลายมันได้ แต่เหมือนกับ Bedrock การใช้บั๊กของ piston กับ
เออ
TNT จะสามารถทำลายบล็อก barrier ได้
เออ
และอีกอย่างที่เหมือนกับ Bedrock ก็คือมันจะไม่สามารถถูกดันหรือดึงด้วย
อืม โอ
piston ได้
้
และม็อบก็จะไม่ spawn บนบล็อก barrier นอกจากนั้นบล็อก barrier ก็จะไม่ต่อกับกระจกแผ่น รั้วหรือลูกกรงเหล็ก
อ๋อ
แต่สัญญาณ redstone จะสามารถวิ่งผ่านมันได้ทำให้ผู้เล่นสามารถทำเครื่องเสียบดากที่เกือบจะล่องหนได้
เออ
บล็อก barrier จะไม่มีในโลก Minecraft ปกติ แต่พวกมันจะ generate ในโลก Debug Mode ซึ่งมีแค่ในเวอร์ชัน
โอ้
Java เท่านั้น ส่วนสิ่งที่ Bedrock ทำได้แต่ Java ทำไม่ได้ก็คือการวางน้ำในบล็อก barrier บล็อก barrier บล็อกนี้จะเป็น
โอ้ วางน้ำในบล็อกบาเรียได้ด้วย อ่ะมี ร้องเพลงญี่ปุ่น อีคาเนเกเดกะเดเกกังวานจะเป็นอุลาเลน้ำดำเป็นก็เค คาเนเกเดกะเดเป็นชโคมาเป็นอุลาเลสเนเดอิสดัมเบ สิงกังบิงบองบองบิงบองบองบิง จะขำทำไมเนี่ย โอเค
กะกะกะแกะแกะที่ถูกตั้งชื่อว่าเจฟ
เออ
underscore จะเปลี่ยนสีขนไปเรื่อยๆ
กะกะกะแกะ
แต่นี่ก็เป็นแค่เอฟเฟกต์เท่านั้น เพราะสีขนของมันก็ยังเป็นสีเดิมอยู่ แกะมีทั้งหมด 16 สี
อืม
แต่ถ้าเป็นแกะที่ spawn มาเองจะมี 6 สี โดยสีขาวจะเป็นสีที่หาง่ายที่สุด
เออ
ตามด้วยสีดำ สีเทา และสีเทาอ่อน แล้วก็สีน้ำตาล ส่วนสีที่หายากที่สุดก็คือสีชมพูขนแกะถูกย้อมได้ด้วยสี
อืม สีชมพู
และ Evoker จะเปลี่ยนขนแกะสีน้ำเงินเป็นสีแดง ขนแกะสามารถใช้กรรไกรตัดได้
อือฮึ นี่ผมก็รู้
หรือจะฆ่าแกะเลยก็ได้เหมือนกัน แล้วมันก็จะ drop เนื้อแกะมาด้วย ขนแกะจะงอกมาใหม่หลังจากที่ได้กินหญ้าหมาป่าจะเป็นม็อบที่ชอบล่าแกะ
เออ
และแกะจะใช้ข้าวสาลีในการอึบ กะกะแกะแกะ
เอ่ม แกะมันไม่ได้ แกะพอกินหญ้าขนไม่ได้แบบโตปุ๊บเลย ในหมายถึงในชีวิตจริงอะโอ้โห logic
เอาหมู หมูเป็นที่นี่คือฟาร์มน้ำแข็งเอาหมู หมูเป็นที่มาของ creeper เพราะนอชพลาดทำหมูตั้ง
อุ้ย
หมูเป็นม็อบเป็นมิตรที่สามารถใส่อานและขี่ได้ แต่ต้องใช้แครอทติดเบ็ดเพื่อควบคุมการเดิน หมูจะ spawn บนบล็อกหญ้าใน overworld เกือบทุก biome ยกเว้น Snowy Plains Meadow และ Wooded Badlands หมูจะใช้แครอทมันฝรั่งและบีทรูทในการเด้า และสำหรับคนที่ชอบทรมานสัตว์ เมื่อหมูโดนฟ้าผ่าพวกมันจะกลายเป็น Zombified Piglin ทำให้การฟาร์มทองจาก Zombified Piglin ใน overworld นั้นเป็นไปได้ แต่ถ้าสายฟ้ายากไปเครื่องเสียบดาบก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการทรมานหมูครับเอาหมูนี่คือฟาร์มน้ำแข็งในโลก hardcore ของผมครับ
อีน่าเกลียดอุ้ยทุเรศหน้าตาแบบนี้แม้แต่แม่ก็ไม่รักหรอก
ผมเห็นด้วย ผมก็เลยเปลี่ยนมันให้เป็นปราสาทน้ำแข็งครับ ซึ่งผมก็ใช้เวลาประมาณ 11 ชั่วโมงในการหาวัสดุมาสร้างปราสาท ไม่ว่าจะเป็น
เลยเหรอ
น้ำแข็งหิมะและอื่นๆนอกจากนั้นผมก็ใช้เวลาสร้างไปประมาณ
นาน
34 ชั่วโมง แต่ผมตัดมาแล้วจะเหลือ 8 นาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าสนใจที่จะดูกระบวนการสร้างทั้งหมดลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ครับนี่คือฟาร์มน้ำแข็งสไลม์ตกนรก Magma Cube spawn ในมิติ Nether ใน biome Basalt Delta Nether Waste และ Fortress กับ Bastion
แล้วทำไมต้องเป็นสลามตกนรกด้วย
พวกมันจะมี 3 ไซส์เหมือนกับสไลม์และจะโจมตีด้วยการเอาตัวมาถูเหมือนกัน แต่อ้างอิงจากบทความ Visit the Nether ในเว็บไซต์ minecraft.net Magma Cube จริงๆ แล้วจะไม่ค่อยดุร้าย พวกมันแค่ตัวร้อนมากๆ Magma Cube จะแยกร่างตอนตายได้เหมือนกับสไลม์และถ้าถูกตั้งชื่อไว้ Magma Cube ที่แยกออกมาก็จะมีชื่อเหมือนกัน และพวกมันก็จะโจมตีโกเลมเหล็กกับผู้เล่นเหมือนกันด้วย แต่ความแตกต่างของพวกมันก็คือ Magma Cube เล็กก็ยังสามารถทำ damage ได้ และพวกมันก็สามารถทนไฟกับลาวาได้ นอกจากนั้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นม็อบไฟพวกมันก็สามารถว่ายน้ำได้โดยไม่ได้รับ
ปีนบันไดเลย
damage แต่มันจะได้รับ damage เยอะเป็นพิเศษกับ Powder Snow เมื่อมันตาย Magma Cube จะ drop Magma Cream ที่สามารถเอาไปปรุงเป็นยากันไฟได้ และ craft เป็น Magma Block ได้ แต่ถ้าถูกกบกินมันก็จะ drop Froglight ด้วย
โอเค
ตามตกแพะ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  spawn ใน biome ภูเขาหิมะพวกมันมี
แพะ
2 ชนิดนั่นก็คือแพะธรรมดาและแพะกรีดร้อง รูปลักษณ์ของพวกมันจะเหมือนกันแต่แพะกรีดร้องจะมีเสียงร้องที่ไม่เหมือนกับแพะธรรมดา และแพะกรีดร้องก็จะพุ่งชนบ่อยกว่า แพะจะพุ่งชนม็อบหรือผู้เล่นที่ไม่ได้ขยับตัวมาสักพักแล้ว แม้แต่ armor stand มันก็จะพุ่งชน แต่พวกมันจะไม่พุ่งชนพวกเดียวกันเองและ Ghast การพุ่งชนของมันจะ drop เขาถ้ามันไปชนบล็อกเหล่านี้ และผู้เล่นก็สามารถนำมาเขาแพะมาเป่าได้ เขาแพะจะมีทั้งหมด 8 ชนิด 4 ชนิดได้จากแพะธรรมดา และอีก 4 ชนิดได้จากแพะกรีดร้อง การพุ่งชนม็อบหรือผู้เล่นที่ไม่ได้ขยับตัวจะเป็นการโจมตีเดียวของแพะ เพราะถึงแม้ว่ามันจะโดนตีมันก็จะไม่ทำอะไรกลับ แต่นอกจากการพุ่งชนแล้วแพะก็มีความสามารถในการกระโดดที่สูงมากๆ แต่ถ้ายืนอยู่บนบล็อกน้ำผึ้งพวกมันจะไม่สามารถกระโดดได้ แพะสามารถถูกรีดนมได้เหมือนกับวัว แต่ถ้าถูกฆ่าพวกมันจะ drop แค่ XP เท่านั้น และอีกหนึ่งวิธีที่จะได้ XP ก็คือการผสมพันธุ์ซึ่งแพะจะใช้ข้าวสาลี แพะธรรมดามีโอกาส 2%ที่จะคลอดลูกเป็นแพะกรีดร้อง แต่ถ้าพ่อแม่เป็นแพะกรีดร้องทั้งคู่ลูกก็จะเป็นแพะกรีดร้อง 100%ใน Java และ 98% ใน Bedrock แพะแพะแพะ Ghast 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 spawn ในมิติ Nether ใน biome Basalt Delta Nether Waste และ Soul Sand Valley พวกมันจะลอยไปเรื่อยๆ ถ้าไม่มีเป้าหมายให้โจมตี แต่ถ้าเห็นผู้เล่นแล้วพวกมันจะยิงลูกไฟใส่ ซึ่งลูกไฟก็สามารถถูกตีกลับไปหามันได้ Ghast มีโอกาสที่จะ drop Gunpowder กับ Ghast Tear เมื่อตาย Ghast Tear สามารถเอาไปปรุงเป็นยา regeneration ที่จะช่วยรีหัวใจผู้เล่นได้ แล้วก็สามารถนำเอาไป craft เป็น End Crystal ที่จะรักษาและคืนชีพ Ender Dragon ได้ และนอกจากนั้น End Crystal ก็เป็นอาวุธชั้นดีเพราะแม้แต่ Netherite Protection 4 ก็กันไม่อยู่ Ghast จะทนต่อไฟและลาวา และเสียงของ Ghast เป็นเสียงที่อัดมาจากแมวของ 4418 Ghast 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 spawn ในมิติ Nether ใน biome Basalt Delta Nether West Enderman Enderman เป็นม็อบที่สามารถพบเจอได้ในทั้ง 3 มิตินั่นก็คือ Overworld Nether และ The End พวกมันจะมีความสามารถในการวาร์ปและ Enderman เป็นม็อบกลางเพราะฉะนั้นพวกมันจะไม่โจมตีก่อน แต่ถ้าไปมองหน้ามันก็จะโกรธและไล่โจมตีผู้เล่น การมองหน้าจะทำให้ Enderman ขยับตัวไม่ได้ แต่ถ้าเข้าใกล้มากเกินไปมันก็จะวาร์ปหนี แต่วิธีที่จะทำให้ Enderman ไม่โกรธก็คือการใส่ฟักทองแกะสลัก นอกจากนั้นการย่องและยาล่องหนก็จะช่วยให้ผู้เล่นสามารถมองหน้า Enderman ได้ใกล้ขึ้นระดับหนึ่ง Enderman มีความสามารถในการถือและวางบล็อกพวกนี้ได้ พวกมันเป็นม็อบที่แพ้น้ำแต่น้ำใน cauldron จะไม่เป็นผลกับมัน เมื่อตาย Enderman ก็จะ drop บล็อกที่มันถืออยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะ drop Ender Pearl ที่จะทำให้ผู้เล่นวาร์ปได้เหมือน Enderman และมีโอกาส spawn Endermite การโจมตีระยะไกลจะไม่เป็นผลกับ Enderman เพราะพวกมันจะวาร์ป Zombified Piglin Zombified Piglin จะใช้ดาบทองเป็นอาวุธ พวกมันจะ spawn ใน biome Nether West biome ป่า Crimson Nether Fortress Nether Portal ใน Overworld และเมื่อหมูโดนฟ้าผ่า แต่นอกจากนั้นเมื่อ Piglin ออกจากมิติ Nether พวกมันก็จะกลายเป็น Zombified Piglin ทำให้สามารถมี Zombified Piglin ที่ถือหน้าไม้กับขวานได้ แต่ Zombified Piglin จะใช้หน้าไม้ไม่เป็น เพราะฉะนั้นมันจะเอาหน้าไม้มาตีหน้าเราแทน ส่วน Piglin เด็กก็จะกลายเป็น Zombified Piglin ที่ไม่มีอาวุธแต่ก็ยังสามารถโจมตีได้ Zombified Piglin จะไม่กลัวไฟ soul เหมือน Piglin ธรรมดา นอกจากนั้น Piglin ธรรมดาก็จะกลัว Zombified Piglin และเมื่อ Piglin กลายเป็น Zombified Piglin พวกมันจะสูญเสียความสามารถในการแลกทอง Zombified Piglin เด็กสามารถเกิดบนไก่ได้ในจาว่าและ Zombified Piglin ผู้ใหญ่ก็สามารถเกิดบนหลัง Strider ได้ ในช่วงฮาโลวีน Zombified Piglin มีโอกาสที่จะ spawn มาพร้อมกับฟักทอง Zombified Piglin เป็นม็อบกลางและจะไม่โจมตีถ้าไม่โดนโจมตีก่อน แต่ถ้าโดนโจมตีแล้วพวกมันก็จะช่วยกันรุมศัตรู Zombified Piglin เป็นม็อบ
เมื่อกี้ผมเห็น
แต่พวกมันทนไฟลาวาและแดดได้
ต้นไม้
Zombified Piglin โดดข้ามบล็อกแมกมาไม่ได้และเมื่อมันตายมันก็มีโอกาสที่จะ
ต้นไม้อยู่ใน Nether เหรอ
drop เนื้อเน่า gold nugget gold ingot และอะไรก็ตามที่มันถืออยู่ Zombified Piglin นกแก้ว นกแก้วเกิดใน jungle นกแก้วมี 5 สี นกแก้วชอบเลียนเสียงม็อบดุ นกแก้ว drop ขน นกแก้วเชื่องด้วยเมล็ดพืชผัก นกแก้วเชื่องขี่ไหล่ผู้เล่น อวัยวะเพศของนกแก้วใช้ไม่ได้ นกแก้วเต้นเมื่อได้ยินเสียงเพลงจาก
นี่น่ารักมาก
jukebox นกแก้วเคยใช้คุกกี้ทำให้เชื่อง ตอนนี้นกแก้วแพ้คุกกี้ นกแก้วเคยเปลี่ยนสีตอนเต้น
โอ้ชัดเลย
แก้ว นกแก้วโลมา spawn ในทะเลยกเว้นทะเลเขตหนาวโลมา มีโอกาสว่ายน้ำตามผู้เล่นที่นั่งเรือโลมาให้เอฟเฟกต์ Dolphin's Grace ที่ทำให้ว่ายน้ำเร็วขึ้นโลมาชอบโดดมาหายใจโลมาจะตายถ้าอยู่บนบกนานเกินโลมาจะตายถ้าอยู่ในน้ำนานเกินโลมา drop ปลาคอดโลมาที่ได้กินปลาคอดหรือแซลมอนจะพาไปหาเรืออับปางหีบสมบัติและ Ocean Rune โลมาชอบเล่นกับไอเทมใต้น้ำโลมานั่งเรือไม่ได้แต่ใช้เชือกจูงได้โลมาจะสวนตูดเสียงในเกมของโลมาถูกอัดที่ Kolmården Wildlife Park โลมา spawn ในทะเลยกเว้นทะเลเขตหนาวโลมามีโอกาสว่ายน้ำตามผู้เล่นที่นั่งเรือ
โอ้ย จะทำให้เหนื่อยทำไมเนี่ย โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเรามาปิดท้ายคลิปเดียว
เต่างอย เต่า spawn ที่ชายหาด เต่า drop หญ้าทะเล เต่า drop ชามถ้าโดนฟ้าผ่า ลูกเต่า drop เกล็ดตอนโต
นี่จำไม่ได้
เต่าใช้หญ้าทะเลอึบ เต่าเคยใช้ปลาคอดดิบอึบ เต่าว่ายน้ำเร็วกว่าเดิน เต่าเป็นมิตรกับผู้เล่น เต่านั่งรถรางได้ เต่านั่งเรือได้ในเวอร์ชันจาว่า เต่าจำที่เกิดได้ เต่าจะกลับที่เกิดตลอด Enchanted Hut เก็บไข่ได้ ไข่ฟักบนบล็อกทราย เต่าน้อยจมใน soul sand เต่าในเวอร์ชันนี้เป็นแบบนี้เพราะบั๊ก ม็อบพวกนี้ตีเต่าโต ม็อบพวกนี้ตีเต่าเล็ก ม็อบพวกนี้เหยียบไข่ เต่า เต่างอย เต่า spawn ที่ชายหาดเต่า
อ่ะ โอเค ปิดคลิปแล้วนะ